แสงไฟติดติดดับดับจากเสาไฟฟ้าข้างทาง อาจจะทำให้คนที่เดินผ่านไปมาเห็นสมุดเล่มหนึ่งซึ่งตกอยู่ ระหว่างกอหญ้า ที่เกิดขึ้นจากที่แดนที่ดินรกร้างข้างฟุตบาท แต่ไม่เคยมีใครสักคนหนึ่งคิดจะหยิบมันขึ้นมา ปล่อยให้สมุดที่เคยสีสันสดใสเล่มหนึ่งนอนอยู่กับกอหญ้า ผ่านลมและฝนมานาน พร้อมกับรอยหมึกคำสัญญาที่นับวันยิ่งเลือนลางเพราะน้ำฝน แต่ฝนไม่สามารถลบเลือนคำสัญญาจากจิตใจคนคนหนึ่งได้ ชีวิตของเด็กมัธยมปลายทุกคนคงไม่สามารถที่จะหลีก ไปจากเรื่องของเพื่อน ความฝัน ความรัก เอนทรานซ์ไปได้ และทั้งหมดนี้คือเรื่องมา และทั้งหมดนี้คือที่มาของเรื่องราวของผมที่เริ่มต้นที่ห้องเรียนศิลปะ ผม บอม กบ ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันมาตั้งแต่ม.ต้น ได้มาอยู่ห้องเดียวกันในชั้นม.สี่ คงเป็นเหตุการณ์นั้นที่ทำให้พวกเราได้รู้จักกับนุ่น นี่เธอเธอ ยืมของเราก็ได้นะ มอมพูดพร้อมกับ ยื่นดินสอสองบีให้หนึ่งแท่ง เธอก็รับไปพร้อมกับรอยยิ้มและเหล็กดัดฟันกลับมา รอยยิ้มที่เราได้เห็นทำให้พวกเรานึกถึงรอยยิ้มของ น้องสาวตัวเล็กๆน่ารักคนหนึ่ง หลังจากหมดชั่วโมงศิลปะ พวกผมอาสาพาเธอไปกินข้าวที่โรงอาหาร และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มพวกเรา พร้อมกับความแปลกใจของหลายๆคนที่เห็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักคนหนึ่ง นั่งอยู่ในกลุ่มของเด็กผู้ชายที่กำลังคุยกันเสียงดังด้วยสบถคำต่างๆ ซึ่งเป็นคำธรรมดาในความคิดของเด็กผู้ชาย จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี เมื่อคนเมื่อเพื่อน คบกันมานานก็ย่อมรู้ใจกัน และเริ่มรับรู้บางอย่างในวันที่นุ่นตัดตัดผมสั้นมาใหม่ เฮ้ย นี่แกอะไรเข้าฝันมาวะ ทรงผมนี้ยิงทรงเก่าดีกว่านั้นเยอะแน่กบพูดพร้อมกับเสียงหัวเราะจากทุกคน แต่เราว่าน่ารักดีนะ บอมพูด คำคำนี้ของบอมทำให้หน้าขาวๆของนุ่นแดงขึ้นมา ตั้งแต่เราเริ่มสังเกตจากวันนั้น เราก็รู้คำพูดของบอมมีอิทธิพลกับนุ่นมาก แต่รู้ว่านุ่นต้องแอบปลื้มบอมไม่มากก็น้อย แต่ไม่เคยมีคำว่ารักคำใดๆเกิดขึ้นในกลุ่มเพื่อนณโต๊ะประจำกลุ่มของเรา ขนมมาแล้วจ้ะ เสียงใสๆของนุ่นที่มาพร้อมกับขนมหลายถุงที่เดินคู่มากับบอม การซื้อขนม การซื้อขนม ของนุ่นมักจะเป็นกิจวัตรประจำวันของกลุ่มเรา พวกเราเคยปฏิเสธ เพราะพวกเราไม่รู้ว่านั่นมาจากเงินเล็กน้อยของคุณหนูนุ่นนั่นเอง ขณะที่กินขนมอยู่นั้น นุ่นถามอาชีพในอนาคตของทุกคน ผมกับกบยังไม่ได้คิดอะไร ถ้าเอ็นติดก็เรียนไป ความฝันของบอมคือ เข้าเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์ และเป็นนักวิเคราะห์การเงินเหมือนพ่อของเขา ความฝันของนุ่นต้องการที่จะเป็นนักสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือเด็กๆ ไม่ทำให้ผมแปลกใจเลย เพราะการชอบช่วยเหลือผู้คนใน และมองโลกในแง่ดีเนี่ยเป็นนิสัยของเธออยู่แล้ว สิ่งที่เรารู้กัน สิ่งที่เรารู้กันเลยก็คือนุ่นต้องการนุ่นอยากเรียนสังคมสงเคราะห์ที่เศรษฐศาสตร์แน่นอน เมื่อนุ่นพูดจบ บอมก็หยิบสมุดจดศัพท์ภาษาอังกฤษของนุ่นที่วางอยู่ เปิดไปหน้าสุดท้ายของสมุดและเขียนว่า เราสองคนจะต้องเป็นลูกแม่โดมให้ได้นะ ลงชื่อบอม สิ่งที่เราเห็นต่อมาคือรอยยิ้มของนุ่นพร้อมกับใบหน้าที่แดงขึ้นนานถึง สองสาม นาที ยิ้มน่ารักมากกว่าสิ่งใดๆ วันแรกของม หก ไม่มีอะไรมากมายนอกจากการฉลองที่นุ่นได้อนุญาตให้ไปกลับโรงเรียนเอง เหมือนนักเรียนทั่วไป ซึ่งเป็นสิ่งที่นุ่นต้องการมาตลอด สี่ถึงห้า ปี ที่คุณแม่ของเขาคอยมารับมาส่ง วันนี้ผมได้เห็นอาการดีใจของคนที่ได้รับสิ่งที่ผมเรียกมันว่าอิสรภาพ ชีวิตของนักเรียนม หก หลายๆคนคงไม่พ้นกับการเรียนพิเศษ ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง สองทุ่ม แต่การที่ได้เรียนกับเพื่อนรักของผมมันทำให้ผมไม่เคยคิดที่จะเหนื่อยหรือท้อแท้เลย โต๊ะสี่ตัวหลังสุดเป็นอันที่รู้กันว่าเป็นโต๊ะของกลุ่มเรา ขณะที่พวกเรากำลังนั่งคุยรออาจารย์อยู่นั้น บอมได้ชี้ไปที่นักเรียนหญิงใส่ชุดยูนิฟอร์มแขนยาว หน้าตาสวยมากคนหนึ่ง พร้อมพูดว่า เฮ้ย ดูผู้หญิงคนนั้นดิ เราชอบเขามากเลยนะ ตั้งแต่วันนั้นเด็กผู้หญิงคนนั้นก็เป็นประเด็นสนทนาในกลุ่มอีกบ่อยๆ แต่ทุกครั้งที่พูดถึงผู้หญิงคนนั้น ผมรู้สึกว่านุ่นมีความรู้สึกแปลกๆที่ไม่แสดงออกมา จนผมคิดว่าต้องให้บอลไปถามให้ได้ เป็นเพราะอะไร เพราะเขาสองคนนั้นสนิทกันมากที่สุด แต่เจ้าบอมก็ไม่เคยสงสัยและถาม จนสักพักผมก็เลิกสนไปเอง พอเลิกสนใจกับสิ่งนี้ เพราะผมก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่คิดจะเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของผู้หญิง เวลาที่พวกผมได้พักผ่อนมากที่สุดจากการเรียนคงเป็นตอนหลังเลิกเรียนพิเศษ ซึ่งพวกเราจะแวะเวียนไปตาม จะแวะเวียนฝากท้องไปตามร้านต่างๆ หลังจากนั้นก็มักจะไปเล่นเกม เกมประจำตัวของผมคือเดโทนาของกบชอบเล่นเกมดีเจ โดยเฉพาะตอนที่มีสาวๆมองเยอะเนี่ยจะออกลีลาเป็นพิเศษ เครื่องเกมตู้เตอร์ติสที่อยู่หลังร้านเหมือนเป็นเกมที่สร้างขึ้นมาเพื่อบอมและนุ่น ผมได้เห็นทั้งคู่นั่งเล่นด้วยกัน เล่นแข่งกัน ดูเวลาที่เขาแกล้งกัน นุ่นมักปัดมือของบอมให้ออกจากจอยเกมเป็นประจำ เวลาที่ทั้งคู่เล่นแข่งกันเพราะว่าบอมเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมาก และบอม ก็ชอบ และไม่เคยเห็นบอมโกรธนุ่นเลยสักครั้งที่เวลานุ่นคอย แย่หรือคอยก่อกวน ผมคิดว่า ทั้งคู่คงมีความสุขมากที่ได้อยู่ใกล้ๆกัน พลางคิดไปถึงคำพูดหนึ่งในหนังรักออกแบบไม่ได้ว่า เป็นเพื่อนกันดีที่สุดจะได้คบกันนานๆ แต่สำหรับคู่นี้ผมนึกภาพไปถึงตอนที่ทั้งคู่เป็นคนชราคู่หนึ่ง ใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตนั่งนับดาวนับเดือนบนท้องฟ้าด้วยกัน และต่อเติมความสุขซึ่งกันและกัน ทุกครั้งที่มองคู่นี้อยู่ ด้วยกันผมคิดว่าเขา กำลังร่วมสร้างและต่อเติมความรักซึ่งกันและกันอยู่ แม้เพื่อนสนิทของผมจะแซวว่าทั้งคู่ไม่เหมือนแค่เพื่อนสนิทเท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นคือรอยยิ้มของทั้งคู่พร้อมอาการเขิน และสายตาของนุ่นที่หันไปมองบอม และทั้งคู่ก็ช่วยกันปฏิเสธ นุ่นมักจะพูดว่าพวกนายเนี่ยไม่พูดด้วยแล้ว พร้อมกับหันหลังเดินไปซื้อขนม และบอมก็เดินตามไปติดๆ วันศุกร์ใกล้ปิดคอร์สเรียนพิเศษภาษาอังกฤษเมื่อพวกเรามาถึงที่เรียนพิเศษ ปรากฏว่าไฟดับ โรงเรียน จึงนัดชดเชยให้ในวันอื่น วันนี้จึงไม่ค่อยได้เรียนเพราะวันศุกร์ที่โรงเรียนมีโรงเรียนแค่สองวิชา พวกเราจึงถือสมุดเดินไปเรียนเพียงไม่กี่เล่ม หลังจากนั้นพวกเราจึงไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้า วันนี้นุ่นผิดปกติดูซึมๆตั้งแต่เช้า พวกเราลบเล้าเท่าไหร่ก็ไม่ยอมบอก ในขณะที่เดินเล่นกันอยู่ บอมได้จับหน้าผากนุ่น บอมตกใจมากเพราะว่านุ่นตัวร้อนจัด บอมจึงพูดว่านุ่น เธอตัวร้อนมาก กินยาอะไรหรือยัง ปวดหัวนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก นุ่นตอบพวกผมจึงลบเล้าให้นุ่นกลับไปพักผ่อนที่บ้าน และตัดสินใจให้บอมเดินไปส่งนุ่นที่แท็กซี่ โดยผมกับกบจะไปรอที่ฟู้ดเซ็นเตอร์ ก่อนที่พวกเราจะแยกย้าย กับนุ่น บอมแซวนุ่นว่านี่ไม่สบายขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมนอนพักอยู่บ้านอีก ก็ฉันเป็นเด็กขยันนี่ นุ่นตอบพร้อมกับยิ้มมา ดูนุ่นสิ หน้าเหมือนคนจะตายอยู่แล้วยังยิ้มออกอีก บอมพูดไปโดยไม่รู้ว่ารอยยิ้มนี้ เป็นยิ้มที่พวกผมจะไม่มีวันลืม สำหรับผมสาเหตุ สาเหตุผลเดียวที่นุ่นมาเรียนวันนี้คือการได้มานั่งเรียนพิเศษข้างๆบอม หลังจากผมแยกย้ายกับนุ่น บอมก็เดินไปส่งนุ่นขึ้นแท็กซี่กลับบ้าน แล้วเสียงเบรกรถ ก็ดังขึ้น รถบรรทุกคันหนึ่งวิ่งคล่อมเลนมาชนกับแท็กซี่คันหนึ่งที่วิ่งมาด้วยความเร็วค่อนข้างสูง ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยเด่นกระ กระเด็นกระแทกกระจกจนออกมาตกลงบนพื้นและถลาย ไปข้างหน้าอีก เจ็ดถึงสิบ เมตร สมุด หนังสือดินสอกระจัดกระจายอยู่บนถนน บ้างบนทางเท้าบ้าง กล่องดินสอมือถือแตกเป็นสองส่วน พลเมืองดีผู้หนึ่งอุ้มร่างที่เต็มไปด้วยเลือดและบาดแผลไปส่งที่โรงพยาบาล เช้าวันเสาร์นะที่เรียนพิเศษ วิชาคณิตศาสตร์ที่ผมรู้สึกแปลกใจที่นุ่นมาเรียนสายเพราะปกตินุ่นจะมาเป็นคนแรก แต่ผมก็คิดว่านุ่นคงยังไม่ค่อยสบายและพักผ่อนอยู่ที่บ้าน แต่ขณะที่เราเริ่มเรียนไปได้สิบห้านาที เพจของบอมก็ดังขึ้นพร้อมกับข้อความจากแม่นุ่นที่ บอกว่าตอนนี้นุ่นอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลเปาโล ต้องการพบบอมด่วน เมื่อพวกผมได้อ่านข้อความนี้จบก็เดินออกจากห้องทันที มารู้ตัวอีกทีก็เห็นรอยช้ำของขอบตาที่เกิดขึ้นจากการร้องไห้ของแม่ของนุ่น พร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างไม่ยอมหยุด ที่หน้าห้อง ไอ ซี ยู เมื่อเราเดินเข้าไปในห้องหมอ บอกกับพวกผมว่า นุ่นเสียไปเมื่อห้านาทีที่แล้ว พวกเราเหมือนตกอยู่ในภวังค์ น้ำตาเริ่มไหลออกมาจากทุกคนที่เรียกตัวเองว่าลูกผู้ชาย ทุกคนยืนร้องไห้อยู่ข้างๆเตียงของนุ่น ไม่มีใครสักคนกล้าที่จะเปิดผ้าที่คลุมร่างไร้วิญญาณของนุ่นดู เพราะทุกคนรู้ดีว่านุ่นไม่ต้องการให้ให้ใครเห็นนุ่นในสภาพนี้แน่ เหตุการณ์นี้แม้ว่าผมจะเสียใจมาก แต่ยังไงก็คงจะไม่เท่าบอม เพราะทุกคนรู้ดีว่าบอมเสียใจมากที่สุด แต่บอมก็เก่งมาก เพราะหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่ง ก็ไม่เห็นบอมร้องไห้อีก ขณะนั่งเรียนวิชาคณิตในคาบที่เจ็ด หลังจากงานชาปกิจ ชา ชาปนกิจนุ่นสองวันแม่ของนุ่นได้ขออนุญาตอาจารย์เดินเข้ามาหาบอมในห้องและพูดว่า ในห้อง ไอ ซี ยู ก่อนที่นุ่นจะสิ้นใจ นุ่นบอกกับแม่ว่าให้นำไดอารี่เล่มนี้มาให้บอมให้ได้ และแม่ก็ยื่น ถุงกระดาษที่ข้างในมีไดอารี่เล่มหนึ่งให้ หลังจากหมดคาบ ผมและบอมได้หยิบไดอารี่ขึ้นมา มันเป็นไดอารี่เล่มสีชมพูที่นุ่นใช้เขียน ความคิดความฝันต่างๆของนุ่น ชื่อของบอมมีอยู่ในไดอารี่ของนุ่นทุกหน้าตั้งแต่วันที่เธอได้พบกับบอมที่ห้องศิลปะ เมื่อพลิกกลับมาช่วงกลางเล่มน้ำตาของบอมก็หยด ลงบนรูปรูปหนึ่งที่วุ่นที่นุ่นวาดขึ้นในไดอารี่ เป็นรูปนุ่นกับบอมที่ยืนยิ้มโดยนุ่นยืนกอดยืนกอดแขนบอมอยู่ และทั้งคู่ใส่ชุดนักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์ ทำไมนุ่นไม่รู้ล่ะว่าเรารักเขามากแค่ไหน บอมพูดเมื่ออ่านไดอารี่ และได้รู้ว่านุ่นรอคอยคำว่ารักจากบอมอยู่ และเมื่อช่วงหนึ่งของไดอารี่จึงได้รู้ว่านุ่นเข้าใจผิด ว่าบอมไปรักผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่บอมชี้ให้พวกเราดูณที่เรียนพิเศษสิ่งต่อมาที่ผมได้รู้ก็คือ นุ่นไม่เคยเข้าใจ สิ่งที่บอมพูดเสมอในกลุ่มว่ารักกับชอบต่างกันยังไง ผมได้แต่นึกเสียดายที่บอมไม่ยอมพูดความรู้สึกของตัวเองให้นุ่นได้รับรู้ ได้แต่ปล่อยให้นุ่นคิดไปต่างๆนานา เพราะถ้าบอมได้พูดและอธิบายความรู้สึกของตัวเอง นุ่นก็คงจากไปอย่างมีความสุขมากกว่านี้ ก่อนการเล่นสอบปลายภาคไม่กี่วัน เพื่อให้เวลานักเรียนได้อ่านหนังสือเตรียมเอ็นครั้งที่สอง ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งคุย กบได้ตะโกนถามเพื่อนๆทุกคนว่า ถ้าตอนนี้มีความวิเศษอะไรขอได้อย่างหนึ่ง สิ่งที่ขอจะขออะไรกัน คำตอบที่ได้แตกต่างกันไป บ้างก็ขอให้รวย ให้สวย ให้หล่อบ้างให้เอ็นติด ทุกคน ตอบต่างๆกันไป เมื่อกบ หันมามองบอมทุกคนก็คิดเหมือนกันว่าจะรอคำตอบจากบอม บอมก็เอ่ยปากพูดขึ้นว่า เราขอแค่ได้พบนุ่นอีกครั้ง และเราจะบอกเขาว่าเรารักเขามากแค่ไหนบอมตอบมาพร้อมๆกับน้ำตาที่ค่อยๆคลอออกมา หลังจากที่บอมพูดจบเพื่อนในห้องหลายคน หยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาเพื่อซับน้ำตาของตน วันนั้นผมจึงได้รู้ว่านุ่นยังคงอยู่ในใจบอม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง วันที่ผมได้รู้ว่าอานุภาพของความรัก ก็คือวันประกาศผมเอ็น เรานัดเปิดซองจดหมาย ผลสอบพร้อมกันที่บ้านของกบ กบติดมช ผมติดที่ประสานมิตร แต่สิ่งที่ทำให้ผมตกใจมากที่สุดก็คือ คนที่ได้คะแนน หกสิบ กว่าเกือบทุกวิชาไม่ติดเศรษฐศาสตร์ได้อย่างไร แต่คำอธิบายของบอมก็ทำให้ผมรู้ว่า บอมทิ้งความฝันที่จะเป็นนักการเงินของเขา มาเรียนสังคมสงเคราะห์ เพื่อจะเดินตามความฝันของนุ่น ทำให้ผมได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ทำให้ผมได้เห็นความรักที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่ง ความฝันของบอมเปลี่ยนไป เป็นการได้สร้างสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และได้นำชื่อณัฐธิดาที่เป็นชื่อจริงของนุ่นมาตั้งเป็นชื่อสถานเลี้ยงเด็ก เพื่อเป็นอนุสรณ์ของผู้หญิงที่จิตใจดีงามคนหนึ่งที่เขาเคยได้พบเจอในชีวิต คนที่ไม่รู้จักบอมดีจะมองเขาเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ปิดตัวเอง ไม่ยอมเปิดใจให้ใคร แต่สำหรับผมรู้ดีอยู่แล้วว่าในหัวใจของเขาตลอดเวลา มีใครอยู่ ในเวลาโพเพสายลมพัดผ่านเมฆ มาก่อตัวรวมกันจนกลายเป็นฝนเม็ดลงมาสู่ดินทุกหนแห่ง ลมพัดเข้ามาในห้องผมอย่างแรง ทำให้กรอบรูปที่มีรูปถ่ายของพวกเราอยู่คว่ำหน้าลง ผมหยิบมันพลิกขึ้นวางที่เดิม แล้วมองมาที่รูปนั้นอีกครั้ง มันทำให้ผมนึกถึงเธอ เธอผู้ที่ทำให้ผมรู้ว่า คนดัดฟันกินอาหารบางอย่างไม่ได้ เธอผู้ที่ทำให้พวกผมได้หัดเพลง หัดฟังเพลงของค่ายโดโจ เธอผู้ที่แนะนำให้พวกผมมองโลกในแง่ดี และออกไปต่อสู้กับปัญหา เธอผู้ที่นำความงดงามจิตใจของเธอมาให้พวกผมได้สัมผัส เธอผู้ที่มาเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกผม เธอผู้ที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ฝนยังคงกระหน่ำลงบนสายถนนเส้นหนึ่ง เม็ดฝนกระหน่ำลงมาปานจะฉีกสมุดที่อยู่ในดงหญ้าข้างๆทาง เล่มหนึ่งยุ่ยขาดเป็นส่วน แม้จะผ่านลมผ่านฝนผ่านหนาวมานานแค่ไหน แต่ในสมุดเล่มนี้ ก็ยังคงอยู่ที่เดิม พร้อมกับรอยหมึกสัญญาที่ไม่อาจเป็นจริงได้ เพราะคนคนหนึ่งได้จากไปแล้ว รักบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ความรู้สึก ที่ไม่จำเป็นต้องพูด แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่ามีบางชีวิต มีบางคนใช้ชีวิตเพื่อเสาะหาและรอคอยคำคำนี้จากปากคุณอยู่ เมื่อคุณมั่นใจแล้วว่าคุณควรจะพูดออกไป ดีกว่าต้องมานั่งเสียดายและเสียใจเพราะว่าวันนี้มันสายเกินไป และแค่ขอบคุณเพียงแค่ความทรงจำ